นายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเขต1ขอปรึกษาหารือปัญหาความเดือดร้อนประชาชนจังหวัดมหาสารคาม มี2เรื่องนะครับคือ1คือเรื่องถนนทางหลวงหมายเลข291ช่วงแยกบ้านหม้อถึง กิโลเมตรที่12ซึ่งจุดตัดบ้านหม้อเนี่ยเป็นจุดตัดของถนนเลี่ยงเมืองกับถนนที่จะไปจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับซึ่งมีสภาพทรุดโทรมแล้วก็เกิดปัญหาอุบัติเหตุบ่อยครั้ง มี2ประเด็นคือจุดตัดแยกบ้านหม้อแล้วก็ถนนทางหลวงหมายเลข291ช่วงแยกบ้านหม้อถึงหลักกิโลเมตร12ก็คือถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ประกอบกับเรื่องของจุดกลับรถนี่ไม่มีความเหมาะสม กับสภาพพื้นที่เนื่องจากอยู่ห่างไกลจากชุมชนทำให้มีปัญหาความไม่สะดวกแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการ อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ เรื่องที่2ครับคือความปลอดภัยถนนทางหลวงหมายเลข23ถนนแจ้งสนิทจากช่วงแยกบ้านหม้อเนี่ยครับไป บ้านขวาวถึง สะพานห้วยแอ่ง จังหวัดมหาสารคามซึ่งจะไปทางร้อยเอ็ดเนี่ยช่วงนี้ก็เกิดปัญหาอุบัติเหตุขึ้นมาซึ่งประชาชนชาวตำบลขวาวตำบลท่าตูมตำบลห้วยแอ่งเนี่ยร้องเรียนมาว่าเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งซึ่งเร็วๆนี้เดือนตุลาคมเนี่ยก็มีรถชนคุณตาคุณยายเสียชีวิตคาที่นะครับซึ่ง เกิดจากถนนแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับแล้วก็จุดแยกก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับซึ่งจุดแยกทางเข้าบ้านหม้อบ้านเชียงเหียนนะครับแล้วแยกบ้านขวาวที่จะไปตำบลมิตรภาพนะครับก็อยากให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเนี่ยพัฒนา มาตรฐานความปลอดภัยทางผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับติดตั้งอุปกรณ์ข้างทางติดระบบไฟฟ้าแสงสว่างตลอดสายนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนทางแยกทางโค้งนะครับติดสัญญาณไฟจราจร เสาป้ายและหลักนำทางติดปุดไฟกระพริบเพื่อแบ่งช่องจราจรและบอกเขตของไหลทางให้ชัดเจนนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แล้วก็ขอให้ดำเนินการโดยด่วนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ